ปรีชาญาณของผู้ไม่รู้หนังสือ หลวงพ่อเทียนที่ข้าพเจ้ารู้จัก ตอนที่สี่ เหตุการณ์ที่วัดสนามใน คงเป็นตำนานหน้าหนึ่งของชีวิตหลวงพ่อและสานุศิษย์ เพราะว่าที่นั่น ภายใต้หน้าตาและสำเนียงธรรมดาธรรมดานั้น ความธรรมดาของท่าน เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ความธรรมดานั้นไม่มีอุปสรรคกับเพื่อนมนุษย์เลย ไม่ว่าเขาจะเป็นคริสต์ พุทธ มุสลิม หรือนับถือศาสนาอะไรก็ตาม หลวงพ่อไม่เคยปฏิเสธใครเลย ทุกคนล้วนมีธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะทั้งสิ้น ทุกคนคือพระ หากแต่ยังไม่รู้จักธรรมชาตินั้นในตนเอง มัวแสวงหาพุทธะในความคิด และมองข้ามใจตนไป คราวหนึ่ง ผมยังไม่เข้าใจหลวงพ่อเต็มที่ มีโยมคนหนึ่งเข้ามาแสดงวาทะเรื่องผี เรื่องเปรตว่าเป็นเรื่องจริงๆ เขาบอกว่าเขาเห็นผมฟังแล้วรำคาญ ทนไม่ได้ก็ลุกหนี ตกเย็นผมรายงานหลวงพ่อว่า เจอโยมคนหนึ่ง งมงายมากๆ หลวงพ่อถามว่า ทำอะไรเขาล่ะ ผมบอกว่าลุกหนีเลย ท่านว่าทำไมทำอย่างนั้นล่ะ ยิ่งงมงายยิ่งดี หลวงพ่อว่าอย่างนั้น ซึ่งผมไม่เข้าใจ ท่านว่าผู้ที่งมงายนั้น เขามีพลังมาก ถ้าเขาเข้าใจเรื่องความรู้สึกตัวนั้นๆแล้ว เขาจะบุกแหลก หลวงพ่อว่าอย่างนั้น ผมเพิ่งรู้ว่าจริงของท่านเหมือนกัน โดยทั่วไป เรามักมองคนในแง่แบ่งแยก คนนั้นสำนักนั้น คนนี้สำนักนี้ คนนี้มุสลิม คนนี้คริสต์ คนนี้งมงาย นี่เป็นสิ่งสมมุติทั้งสิ้น สำหรับหลวงพ่อนั้น คนทุกคนคือเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะ ชีวิตล้วนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ยิ่งไปกว่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างดีทั้งสิ้น กิเลสก็ดี แต่ว่าต้องรู้เท่าทันมัน ปัญหาเรื่องกิเลสกับโพธิ หรือความรู้นี้ เป็นปัญหาใหญ่มาก ในสมัยราชวงศ์ถัง พระนางบูเช็กเทียนได้ส่งขุนนางคนหนึ่งชื่อซิดกัน ไปถามปัญหากับพระสังฆปรินายกองค์ที่หก ของนิกายเซนที่ชื่อว่า เว่ยหลาง ขันทีผู้นั้นได้ถามเว่ยหลางว่า กระผมไม่เข้าใจเลยที่ท่านบอกว่า กิเลสกับโพธิเหมือนกัน นั้นมันเป็นไปได้อย่างไร พระอาจารย์ที่ผมเรียนมาจากสำนักอื่น ต่างบอกว่า กิเลสเป็นคนละสิ่งกับโพธิ คำตอบคือ เมื่อไม่มีกิเลสก็ไม่มีโพธิ เมื่อรู้แล้วก็ไม่มีทั้งกิเลสและโพธิ ขันทีซิดกัน เกิดความเข้าใจ สว่างไสวในคำสอนนั้นเป็นอันมาก เรามักได้ยินคำสอนว่า เมื่อราคะเกิด ให้กำหนดรู้ว่า ราคะเกิดแล้วหนอ ก็ราคะนั้นไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา อย่างนี้เป็นการย้ำคิด ผมเพิ่งมาเรียนรู้ช่วงหลังว่า อย่าไปสนใจกิเลส มันจะเกิดหรือไม่เกิดก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร ให้สนใจความรู้ตัวที่บริสุทธิ์ล้วนๆ เพราะว่าในความรู้สึกตัวล้วนๆนั้น ไม่มีราคะ โทสะ โมหะ ดังนั้นให้รู้สึกต่อสภาพไร้ราคะ โทสะ โมหะ ที่เป็นต้นตอแต่เดิม เมื่อรู้ผนึกแน่นอย่างนี้แล้ว พอกระทบกับอารมณ์ที่เป็นราคะ โทสะ โมหะ ก็จะไม่เอาเอง ไม่มีใครละราคะ โทสะ โมหะได้ ตัวละไม่ใช่เรา ตัวละคือความรู้สึกที่บริสุทธิ์ล้วนๆ ศีล สมาธิ ปัญญา ตามแนวของหลวงพ่อนั้น มีอยู่แล้วในตัวเรา เมื่อเราให้กายจิตตื่นตัวขึ้น เราจะพบว่ามีพลังอำนาจอันเป็นไปโดยธรรมชาติ ที่จะขจัดปัดเป่าความทุกข์ทรมาน เนื่องด้วยราคะ โทสะ โมหะ เราไม่มีเรื่องที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้น แต่ก็มีเรื่องหนึ่ง ซึ่งเราต้องขยัน คือความเพียรที่ต่อเนื่อง ซึ่งเป็นหลักคำสอนที่สำคัญของหลวงพ่อ ความเพียรนนั้นต้องต่อเนื่อง ถ้าไม่ต่อเนื่องก็ไม่ถึงจุดแจ่มแจ้ง ดังนั้น การเร้าความรู้สึกตัว เอาชนะความคิดให้ได้ในทุกครั้งที่มันเกิด จนกระทั่งอยู่เหนือความคิด ชีวิตจึงจะล่วงภาวะเก่าได้ หลายศตวรรษมาแล้ว ที่เรารับพระพุทธศาสนามาจากลังกา เคล็ดลับสำคัญในการภาวนา การตรวจสอบอารมณ์กรรมฐาน จึงรางเลือนในความทรงจำของชาวพุทธ แฝงอยู่ในร่มเงาของโบสถ์ และคล่ำเคร่งกันในหมู่นักบวช แต่สำหรับหลวงพ่อแล้ว ผมไม่มองว่าท่านเป็นพระหรือคนธรรมดา หรือท่านไม่ใช่คน ไม่ใช่พระ บางครั้งท่านแสดงความจำนงว่าหลวงพ่อจะสึกละ ไม่ว่าผมหรือหลายคนคงเคยได้ยินท่านถามว่า หลวงพ่อจะสึกดีไหม ผมเองไม่เห็นดีด้วย ยังมีหลายคนหาว่าผมยุท่าน ที่จริง ผมเป็นคนบอกหลวงพ่อว่า หลวงพ่อมีอายุมากแล้ว ผมถามหลวงพ่อว่า ด้วยเหตุผลอะไร หลวงพ่อจึงอยากจะสึก หลวงพ่อบอกว่า เมื่อสมัยหลวงพ่อเป็นโยม หลวงพ่อสอนคนอย่างถึงลูกถึงตัว ญาติพี่น้องผู้หญิงผู้ชาย หลวงพ่อจับให้พลิกมือเพื่อให้เขารู้ตัว พอมันถึงช่วงนี้ช่วยคนได้น้อย หลวงพ่อพยายามช่วยคน ในขณะที่บางคนติเตียน นอกจากไม่ช่วยแล้ว ยังกันหลวงพ่อไม่ให้ช่วยอีก สิ่งนี้มันยุ่งยาก ระเบียบกฎเกณฑ์เป็นสิ่งที่ดี แต่กฎเกณฑ์เหล่านี้จะต้องถูกยกเว้น สำหรับบางคน บางกรณี พระพุทธเจ้าได้ตรัสเล่าให้พระสาวกฟัง ถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนว่า ดูเหมือนจะเกิดความคล่องตัวในการปฏิบัติธรรมของผู้ที่ต้องการจะปฏิบัติจริง จนสามารถเข้าถึงธรรมะเป็นจำนวนมาก แต่คำสอนกลับเลือนหายไปอย่างรวดเร็ว เพราะพระองค์ไม่ได้บัญญัติพระวินัยรองรับธรรม ส่วนพระพุทธเจ้าที่ชื่อโคตมะนั้น พระองค์ตรัสว่า ต่อแต่นี้ ตถาคตจะบัญญัติวินัย และต่อแต่นี้ผู้เข้าถึงธรรมจะน้อยลง แต่การสืบทอดคำสอนจะอยู่ได้นาน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าพิจารณา ทว่าที่สำคัญกว่านั้นคือ เนื้อหา เมื่อพระพุทธศาสนาไม่มีการเข้าถึงการรู้แจ้งต่อมรรคผลแล้ว พระพุทธศาสนาก็เป็นเพียงระบบจริยธรรมระบบหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าไม่มีการเข้าถึงธรรม พุทธศาสนาก็ไม่มี กลับเป็นเพียงปรัชญาสกุลหนึ่ง หรือใครสร้างขึ้นก็ได้ และในไม่ช้าไม่นานก็กลายเป็นระบบการเมืองระบบหนึ่ง หลวงพ่อผู้ไม่รู้หนังสือเคยตกอยู่ในฐานะผู้ต้องสงสัย ต้องถูกจับกุม ไต่สวน หรือไม่ก็สึกเสีย เพราะเป็นคอมมิวนิสต์ แต่เป็นเวลาหลายปีที่คนจริงผู้มาจากจังหวัดเลยคนนี้ ได้ต่อสู้ด้วยเสียงเนอๆ จนทำให้เกิดชุมชนของการรู้สึกตัวที่อยู่เหนือความคิด และชี้นำความเป็นอันเดียวกัน ของมนุษยชาติบนพื้นฐานของความรู้สึกตัวล้วนๆ คำถามจากผู้ฟัง เท่าที่ทราบมา หลวงพ่อเทียนไม่เคยแบ่งแยกผู้ชายออกจากผู้หญิงเลย ท่านเป็นพระที่ยกย่องให้ความนับถือผู้หญิงมากที่สุด ชื่อทับมิ่งขวัญมีความเป็นมาอย่างไร ตอบโดยท่านเขมานันทะ เนื่องจากแก่นคำสอนของหลวงพ่ออยู่ที่ความรู้สึกตัวล้วนๆ ความรู้สึกบริสุทธิ์ที่เป็นศีล ความรู้สึกรู้เนื้อรู้ตัว โดยพื้นฐานของความรู้สึกตัวล้วนๆถ้วนๆนี้ เป็นสิ่งที่ซึมแทรกและไม่แบ่งแยก เมื่อเราแทรกเข้าไปถึงแก่นกลางของใจ เราจะพบว่าโทษทัณฑ์จบสิ้นตรงนั้นแล้ว ไม่ต้องพูดถึงการแบ่งแยกเป็นเขา เป็นเรา เป็นผู้หญิง เป็นผู้ชาย ที่ตรงนี้เป็นแสงสว่างของปัญญาและความรักอันเป็นสากล และชาวพุทธสามารถชำระทัศนะต่างๆได้ คือหัวใจของเรา หัวใจอันเกลี้ยงเกลาของเรานั่นเอง เมื่อการเจริญสติซึมซาบเข้าไปถึงใจ เมื่อนั้นความงามและความดีทั้งหมดก็ปรากฏขึ้น เพราะว่าใจเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีสิ่งปลอมปน ด้วยอันนั้น ชนทุกชาติทุกภาษา เขาไม่ใช่ใครไหนอีก คำสอนของหลวงพ่อเป็นเส้นทางเดียว ไม่ใช่หลายเส้นทาง โดยทั่วไปเรามักได้ยินผู้แสดงธรรมว่า ถ้าเราไปบางลำพู เราจะไปทางไหน หรืออ้อมไปทางไหนก็ได้ ในที่สุดก็ถึงเหมือนกัน นี่เป็นเพียงโวหาร แท้จริงไม่มีทางไหนเลย นอกจากทางที่จะต้องผ่านหัวใจเราเท่านั้น ผ่านอุโมงค์มืดนี้ไปก่อน แล้วเราจะทะลุออกอีกด้านหนึ่ง มืดแล้วจึงสว่าง แต่ว่าการใช้ความคิดแยกแยะนั้น มันสว่างก่อนมืด และก็สว่างที่ปากอุโมงค์ ไม่สามารถทะลุผ่านเข้าไปได้ คำสอนของหลวงพ่อเป็นสากลยิ่ง ท่านคงแบ่งแยกผู้หญิงว่าต่างจากผู้ชายบ้างในฐานะสมมุติ แต่สภาพรู้ตัวนั้นเหมือนกันทั้งหญิงทั้งชาย หรือแม้แต่เด็ก ผมเคยเรียนถามท่านว่า ผมไม่เข้าใจเรื่องราวในธรรมบท ลูกศิษย์พระสารีบุตร ซึ่งเป็นสามเณรอายุ สิบสาม ปี เป็นพระอรหันต์ได้อย่างไร หลวงพ่อบอกว่าเป็นเรื่องง่ายมาก ยิ่งเด็กยิ่งง่าย เพราะเขาไม่ค่อยมีอารมณ์อยู่แล้ว เพียงแต่เขาทำถูกวิธีเท่านั้น จากคำไขความของหลวงพ่อ ทำให้ข้อความในธรรมบททั้งหมด กลายเป็นคัมภีร์ที่สดใหม่ขึ้นมา สัจธรรมที่รางเลือนไปในหน้าของประวัติศาสตร์ ได้ปรากฏให้เห็น ไม่ใช่ในวัด ในโบสถ์ แต่ในความรู้สึกสดๆของเราเอง ในความรู้สึกตรงๆ ซื่อๆ ของเราเอง นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อสอน ผมชอบใจที่ไม่รู้ใครพูดแต่ต้นว่าหลวงพ่อยังอยู่ ทุกคนเป็นหลวงพ่อ เหมือนที่หลวงพ่อพูดว่า ทุกคนเป็นพระ ทุกคนเป็นพระพุทธเจ้า ท่านพูดเสมอ และพูดก่อนที่ท่านจะอ่านหนังสือได้ด้วยซ้ำไป ซึ่งเป็นถ้อยคำที่แปลกในบ้านเมืองนี้ ที่อาจารย์เรียนถามผมในเรื่องทับมิ่งขวัญนั้น หลวงพ่อไม่แบ่งแยกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย เพราะความรู้สึกล้วนๆนั้นไม่เป็นผู้หญิงผู้ชายอยู่แล้ว ผู้หญิงก็กลับเข้าไปในตัวเอง ผู้ชายก็กลับเข้าไปในตัวเอง ยื่นออกมาแล้วก็ติดอารมณ์โลก เมื่อมันหดกลับเข้าไปถึงที่ มันก็หลุดจากสิ่งสมมุติทั้งปวง แล้วก็เป็นสิ่งสากลสิ่งเดียว ที่ไม่มีชาติ ชั้นวรรณะ เพศ ผิวพรรณ ทับมิ่งขวัญ เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรัก และความเอาใจใส่ในผู้เป็นเพศแม่ เพราะบรรดาลูกศิษย์ผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง ที่แวดล้อมท่านอยู่ ได้เสียสละทางเลือกของตัว ความมั่นคงทางสังคม บางคนลาออกจากการเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย บางคนไม่รู้จะไปไหน นอกจากพึ่งความรู้สึกตัว หลวงพ่อนั้นมีความรักต่อลูกศิษย์ของท่านทั้งหญิงทั้งชาย ผู้ที่ท่านแนะนำแล้ว ท่านตามคุ้มครองปกป้อง แม้บางคนสึกหาลาเพศบรรพชิตไปแล้ว ท่านยังตามไปให้ความอุ่นใจ เท่าที่ผมทราบคือ หลวงพ่อท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยความเข้าใจ ท่านเปี่ยมไปด้วยความซื่อและจริงใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนสัมผัสด้วยจิตใจ ท่านเรียกผมไป บอกว่าขอให้ช่วยตั้งชื่ออาสมแห่งหนึ่งที่เมืองเลย ซึ่งท่านเริ่มตั้ง ท่านรักและชอบที่นั่นมาก ชอบญาติโยมที่นั่นด้วย เพราะศิษย์ผู้หญิงของท่านไปอยู่หลายคน ท่านบอกว่าขอชื่อดีๆนะ ให้เป็นหญิงด้วย ผมก็ตั้งชื่อว่า ทับขวัญ ขวัญนั้นหมายถึงสติ เช่นการบายสีสู่ขวัญ เรียกขวัญ ขวัญดีก็รู้เนื้อรู้ตัวดี โบราณท่านบอกว่า รู้เนื้อรู้ตัว ขวัญก็คือสตินั่นเอง มีสติคุ้มครอง ทับนั้นแปลว่ากระท่อมก็ได้ แปลว่าเข้าถึงก็ได้ เป็นการเข้าถึงสติ ความรู้ตัวล้วนๆ ผมเสนอให้ตั้งว่า ทับขวัญ หลวงพ่อย้ำว่าต้องเป็นผู้หญิง ผมเลยเติมมิ่งเข้าไป เป็น ทับมิ่งขวัญ ทับมิ่งขวัญ ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ที่รักหลวงพ่อ หลวงพ่อสิ้นชีวิตที่นั่น ร่างกายท่าน ถึงอาการแตกดับที่ทับมิ่งขวัญ โดยการเข้าสู่การละสังขารอย่างเงียบๆ ท่ามกลางสานุศิษย์ที่แวดล้อมอยู่ใต้ร่มไม้ ดอกเตอร์วัลลภ ปิยมโนธรรม ได้กล่าว สุดท้ายนี้ขอให้อาจารย์กล่าวสรุปด้วย ท่านเขมานันทะกล่าวสรุปว่า ทุกๆคืนที่เราเข้านอน เราจะเปิดหน้าต่างเพื่อให้ลมสดชื่นโชยเข้ามาในห้อง เพื่อที่เราจะได้ไม่อึดอัด ในทุกคืนนั้น เมล็ดพืชที่หล่นอยู่ในดิน ก็เริ่มแตกหน่อ เพื่อเติบโตสืบทอดพันธุ์ของตนไว้ ที่จริง เมล็ดพืชนั้น ทุกๆคนถือติดตัวมาแล้วแต่กำเนิด เพียงแค่แสงแดดและน้ำฝน รดราดลง เหนือแผ่นดินของความรู้สึกตัว ความชุ่มชื้นนั้น ก็จะทำให้เมล็ดพืช ค่อยๆแตกปริทีละน้อยทีละน้อย และคงมีสักวันหนึ่ง ที่เมล็ดไทรเล็กๆ จะได้แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นพุ่มปกคลุมชีวิตอันแห้งผากของเรา บนเส้นทางของการภาวนาเช่นนี้ สุขทุกข์ไม่เป็นประมาณ สงบปิติไม่ใช่แหล่งที่เราจะพึ่งพิงได้ตลอด เราต้องการไปให้ถึงที่สุดของพันธุ์ของเมล็ดพืชนั้น เจตจำนงแห่งการเกิดมาของชีวิต ก็เพื่อพัฒนาเผ่าพันธุ์ของมนุษยชาติ จากต้นไทรต้นหนึ่ง เป็นล้านล้านเมล็ดของพืชพันธุ์นั้น ในที่สุด เราก็พบว่า มนุษย์ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ใครอื่น เป็นเพียงผองน้องพี่หรือเพื่อนร่วมทุกข์กัน หลายปีมาแล้วที่ผมได้จาริกไปยังประเทศพม่า พบกับพระภิกษุไทยใหญ่รูปหนึ่ง ชื่อสาม ช่วงนั้นผมเองเป็นคนค่อนข้างต้านวัตถุ หรือเทคโนโลยีที่เกินความจำเป็น พระไทยใหญ่ชวนผมไปถ่ายรูปคู่กัน ณ อนุสรณ์สถานแห่งความรักที่มีต่อพระพุทธองค์ คือชเวดากองอันงดงาม ผมรังเกียจเลยเดินหนี ท่านก็ตามตากล้องมาจะถ่ายรูป แต่คำพูดประโยคหนึ่งซึ่งทำให้ผมเปลี่ยนอารมณ์ได้ คือท่านกล่าวว่า ท่านครับ ถ่ายรูปร่วมกันเอาไว้นะ ชีวิตหนึ่ง เราอาจได้พบกันเพียงครั้งเดียว ซึ่งผมสะเทือนอารมณ์ขึ้นมาเดี๋ยวนั้น ผมคิดว่ามนุษย์เราดีแต่แบ่งแยก แก่งแย่งผลประโยชน์ อำนาจ โน่นเรื่องมึง นี่เรื่องกู ไม่รู้สึกตัวเลยว่าชีวิตเราอาจได้พบกันเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เมื่อผมกลับมาถึงเมืองไทยแล้วไม่กี่วัน เพื่อนที่นั่นเขียนจดหมายมาเล่าว่า ท่านสาม ภิกษุไทยใหญ่ มรณภาพแล้ว ผมรู้สึกอบอุ่นใจมากๆ แม้ตัวจะร้อนเผาด้วยพิษไข้ แล้วก็เหนื่อย ไม่ช้าไม่นานเราจะได้เรียนรู้ ทุกๆคนจะเดินทางไปในแนวเดียวกัน ทุกๆคนจะรู้ถึงจุดจบ ไม่ว่าในวันนี้หรือในช่วงลมหายใจสุดท้าย เมื่อเรารู้สึกตัวเสียแต่วันนี้แล้ว ช่วงชีวิตที่เหลือก็เป็นช่วงที่ดีที่สุดที่ทำให้ชีวิตเราเป็นของขวัญ เป็นกำลังใจให้แก่เพื่อนมนุษย์ของเรา ชาติของเรา ชุมชนของเรา รวมทั้งแก่โลก ซึ่งกำลังร้อนระอุไปด้วยการแบ่งแยกทางเชื้อชาติ วรรณะ และเผ่าพันธุ์ อันเป็นเหตุของสงคราม และภัยพิบัตินานับประการ ดังที่เป็นอยู่